สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับการเพาะมะละกอฮอลแลนด์นะครับ ส่วนใหญ่มะละกอนี่จะเพาะกันยากมันขึ้นยากมากเลยครับถ้าเราไม่รู้วิธีนะครับเดี๋ยวเราจะบอกวิธีเพาะให้นะครับ ตอนนี้เราไปเที่ยวงานเกษตรกำแพงแสนมาปีนี้เราก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์มานะครับ อุปกรณ์ก็มีนะครับมีกล่องพลาสติกนะครับแล้วก็นี่ผมใส่กระดาษทิชชู่ชุบน้ำไว้นะครับไว้สำหรับ ที่จะเขาเรียกว่า หมักเมล็ดเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็ ถ้วยแช่น้ำนะครับใช้น้ำอุ่นเนี่ยนะครับ น้ำร้อนผสมกับน้ำเย็นแล้วเอานิ้วเทสลงไปนะครับว่า ให้มันอุ่นประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบ องศาก็ได้นะครับ พอที่นิ้วเราทนได้นะครับ แล้วก็จะใช้เมล็ดพันธุ์มะละกอฮอลแลนด์นี่แหละครับลงไปแช่ ก็แช่ไว้ประมาณสักสี่ชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วก็เอาขึ้นมานะครับแล้วก็ไปหมักไว้ในในกล่องนั่นแหละครับ แช่น้ำไปเลยนะครับ แล้วก็กดให้จมน้ำนิดหนึ่ง นี่ครับกดให้จมน้ำนิดหนึ่ง ช่วงนี้นะครับถือโอกาสสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาวท้ายสวนมะเกษตรเลยนะครับ ก็นำเสนอเกี่ยวกับการเพาะ มะละกอนะครับมะละกออะไรก็ก็ก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ที่เราไปได้เขาแจกฟรีนะครับในงานเกษตรนะครับ ของธกสครับได้เมล็ดพันธุ์มาหลายอย่างเลยนะครับ พันธุ์ผักกาดก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ผ่านไปแล้วนะครับ เจ็ดวันนะครับปกติห้าวันผมเข้ามาดูทีหนึ่งก็มีงอกนิดหน่อยนะครับเลย เอา พาร์ทมาที่เจ็ดวันเลยนะครับมาให้เพื่อนๆดูกันว่า เขาจะงอกประมาณไหนนะครับ หมักไว้เจ็ดวันนะครับ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ยังไงครับงอกแล้วนะครับแค่เจ็ดวันเองนะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับบางทีเราเพาะจนลืมเลยครับนี่ไม่งอกสักทีนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมถาดเพาะไว้นะครับ เตรียมถาดเพาะแล้วก็ เตรียมหาดินร่วนๆนะครับสำหรับที่จะปลูกนะครับอย่าเอาดินเหนียวจนเกินไปนะครับดินร่วน หรือดินที่เราซื้อมาตามท้องตลาดก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ดินขุยไผ่ที่บ้านนี่แหละครับเอามา เก็บเศษรากไผ่ออกแล้วก็เอามาผสมกับ ปุ๋ยคอกเล็กน้อยนะครับ เอามาทำการเพาะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า อีกกี่วันนะครับถึงจะงอกขึ้นมาเป็นต้นให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้เรา เตรียมดินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เอาไม้เจาะรูตรงกลาง ถาดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ค่อยๆหยอดด้านที่เป็นรากลงไปนะครับรากของมะละกอนะครับ นี่ครับได้เวลาแล้ว อันนี้อยู่ที่ประมาณสิบวันนะครับจากวันที่เรา เอาลงถาดนะครับสิบวัน นะครับ สิบวันแล้ว เดี๋ยวขยับดูให้เพื่อนๆอีกนิดหนึ่งนะครับ ว่า นี่ครับอันนี้สิบห้าวันนะครับคือวันนี้เลยนะครับ ก็สภาพก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เตรียมเอาลงถุงดำแล้วก็ เอาไปเตรียมลงแปลงปลูกอีกทีหนึ่งนะครับแต่ชำถุงดำไว้ก่อนนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับของขวัญปีใหม่ของช่องท้ายสวนม่วนเกษตรรู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีความร่ำรวยสุขกายสุขใจกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เอาวิธีการเพาะมะละกอฮอลแลนด์ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเพื่อนท่านใดที่อยาก ทานมะละกอจะปลูกเองก็ใช้ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ หรือจะทำเป็น สวนมะละกอขนาดใหญ่เพื่อการค้าก็ทำได้นะครับ ถ้าเราไปใช้วิธีแบบธรรมชาติเราจะ ไม่ได้มะละกอที่งอกขึ้นตามที่ต้องการนะครับกราบขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ